จะทำหัวจับตัวนี้ ลักษณะนี้ ครับลักษณะแบบนี้ครับ โอ้ ครับผมก็ทดสอบและทดลองเครื่องปาดทำขึ้นมาใช้งานนะครับใช้เหล็กใหญ่หน่อยนะครับใช้มีดทั้งด้ามเลยสี่สิบหกนะครับฝาสูบที่เป็นมีปัญหาเยอะๆนะครับน้ำกัดเราก็จะเก็บนะถ้านิดหน่อยก็ใช้หินได้นะครับสอบและทดลองนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันนะครับเช็คก่อนนะครับว่าตอนนี้เปิดเครื่องก็ได้ครับแต่ว่ามือหมุนดีกว่า เทสดูครับว่าหัวท้ายเป็นยังไงครับ ฝาแต่ละฝามันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ เนี่ย บางฝาก็มากน้อยนะครับ อย่างนิดนึงนะครับลองเทสดูแล้วนะครับถ้าปาดไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าด้านนี้มันจะกินด้านนี้มากไปนิดนึงนะครับ เอ่อตัวนี้ก็เช็ดหน้าเที่ยงแล้วครับมันอาจจะเป็นฝาเพี้ยนนิดหน่อย ถ้าลักษณะนี้เราอาจจะหนุนสัก กระดาษได้ครับกระดาษหนุนสักหนึ่งแผ่นกระดาษก็ได้สองแผ่นกระดาษก็ได้นะครับ ประมาณสองแผ่นกระดาษ ลองใหม่นะครับ เปิดเครื่องก็ได้ครับไม่เปิดก็ได้ครับ หมดแล้วพ่อ ก็ประมาณนี้ครับพยายามปาดน้อยแต่ให้ให้พ้นนะครับให้พ้นให้น้ำมันเนี่ยครับปอกกดอยู่ตรงนี้นะ น้ำมันจะยิงผ่านเข้ามา ระหว่างนี้สามมุมนี้นะครับแต่นี้ก็ปาดให้มันเรียบหน่อย พอครับ ไม่ใช่มีดปาดโดยตรงนะครับมีดกลึงทั่วไป